สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่วดัช Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำไข่ใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับ ซึ่งเป็นไข่สำหรับอาชีพ Paladin นะครับ สาย HolyCross นะครับ แล้วก็มีของ ใหม่นะครับสำหรับสาย HolyCross นะครับ 2 ชิ้นนะ ก็จะเป็นมัฟนะครับ แล้วก็มีประดับด้วยนะครับ แล้วก็มีของเดิมที่เป็นสาย HolyCross อยู่แล้วนะครับ รวมอยู่ในไข่ใบเดียวเลยนะครับ ชื่อว่า Celestial Guard Scroll นะครับ เรียกว่าใครที่จะเล่น HolyCross เนี่ย เปิดไข่ใบนี้ใบเดียวนะครับ ครบทุกอย่างนะครับสำหรับของแคส ทั้งหมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าไข่เพิ่งเข้านะครับ มีระยะเวลาทั้งหมด 2 อาทิตย์นะครับ จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะ ไข่ใบนี้มีการันตีด้วยนะครับ ไข่ใบนี้นะครับ มีของใหม่เยอะมากนะ แล้วก็มีของเดิมด้วยนะครับ ถ้าใครจำได้ก็จะมีหมวกสำหรับสาย HolyCross นะครับ แล้วก็มี ประดับนะครับ Palace Guard นะครับ ซึ่งเป็นสาย HolyCross กับสาย Shield Chain นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ที่เห็นล่าสุดนะครับก็คือประดับนะครับ ที่ว้าวมากๆ เพราะว่าประดับ Shadow ของ Swordman เนี่ยนะครับ ตอนนี้แพงจัดๆนะครับ ตอนนี้ก็เอามาให้เปิดในไข่ใบนี้กันแล้วนะ แล้วก็มีประดับอาชีพของ Crusader นะครับ รองเท้ากับเสื้อด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราข้าม seal card ไปนะครับ แล้วก็มี costume มาใหม่นะครับ อยู่ในส่วน middle นะ เฮ้ย หรือว่าเป็นส่วนบนนะครับ ดูเหมือนจะเป็นหมวกเนาะ หมวกใบนี้ชื่อ Greater Dagger นะครับ Dagger Horn นะ หมวกแฟนซีที่ให้ความรู้สึกน่า ขนลุกนะครับ มันแฝงไปด้วยบรรยากาศสุดลึกลับนะครับ ว่ากันว่ามีพลังที่ถูกดูดกลืนพลังชีวิตอยู่นะ ผมว่าน่าจะเท่อยู่นะ คล้ายๆบาโฟเลยเนาะ ไม่มีรีวิวให้ดูนะครับว่าใส่ยังไง ต่อไปนะครับ จะเป็นมัฟมาใหม่เลยนะครับ มัฟ ใส่ได้เฉพาะอาชีพ Paladin นะครับ เลเวลที่ต้องการคือ 70 นะ ชื่อมัฟว่า Commander Mantle นะครับ มีสล็อตให้ใส่การ์ดด้วยนะครับ มัฟตัวนี้นะครับ ถ้ามองเผินๆนี่คือเหมือนกับมัฟแดงนะครับ ในเซิร์ฟคลาส3เลยนะ แล้วก็มัฟตัวนี้นะครับ ได้อะไรบ้างนะ ก็คือกัน nature 5%ฟื้นฟูเลือดนะครับ เมื่อบวก7นะครับ Attack บวก 7% Attack Speed บวก 10%ถ้าตีบวก9นะครับ เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะไกลต่อศัตรูทุกขนาด เฮ้ย ไกลนะ อันนี้เพิ่มระยะไกลนะครับ แล้วก็ถ้าตีบวก 11 ได้เพิ่มระยะใกล้อีก 10% นะครับ แล้วก็ถ้าตีบวก 12 ทุก 2 base level เพิ่ม damage skill Holy Cross 1%เพิ่ม damage skill มาทายนะครับ คือแลกเลือดนะ 2%นะครับ ใส่คู่กับ Seal Paladin แลนเดลนะครับ จะได้ Holy ชุดเกราะเป็นธาตุ Holy นะครับ เมื่อได้รับ damage ทางกายภาพมีโอกาสสูงที่จะใช้ skill Grand Cross level 10 นะครับ ถ้าดูเผินๆแล้วผมว่า มันแทบจะเป็นเกือบทุกสายเลยเนาะ ที่แบบว่า จะเล่นได้นะครับ ทั้งสายเวทนะ ถ้าพูดตรงๆนี้ก็เป็นสายเวทเนาะ เมื่อโดนโจมตีติด Grand Cross auto นะครับ แล้วก็ สายแลกเลือดสายแลกเลือดก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Holy Cross ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณต้องตีบวก 12 เลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าใช้บวก 7 ได้ไหมบวก 7 ก็ยังโอเคอยู่นะ เพราะได้ Attack 7%กับ Attack Speed บวก 10%นะครับ แต่ผมสงสัยว่าทำไมมัน ตีบวก 9 แล้วเพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ ถ้าเป็น damage ระยะไกลนี่อาจจะไปสาย ปาโลก็ไม่ใช่เนาะ ปาโลก็ระยะใกล้นะครับ ตรงนี้สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเป็นสายไหนนะ ค่อนข้างรวมมิตรเลยนะครับ มัฟตัวนี้นะ แต่ถ้าพูดตรงๆอาจจะไม่ได้แรงมาก ถ้าคนตีบวกไม่เยอะพอนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บวก damage skill Holy Cross เนาะ มันไปบวกที่ Attack 7%กับ Attack Speed แทนนะครับ ต้องตีบวกเยอะนะ ถึงจะแบบว่าได้เพิ่ม damage Holy Cross นะครับ ถึง 12 เลยนะ มัฟตัวนี้เรียกว่าสายสุดแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นสายเวทนะครับ ถ้าใครมี Seal Paladin นะ สามารถเอามาเล่น Grand Cross ได้นะครับ แต่ต้องอัพ INT ด้วยนะ ต้องอัพเวทนิดหนึ่งนะครับ โอเค อันแรกผ่านไปนะครับ อันที่ 2 อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ ตึงๆเลยนะครับสำหรับสาย Holy Cross นะครับ ชัวร์ๆนะ ชื่อว่า Zephyrus Ring นะครับ มีสล็อตให้ 1 สล็อตนะครับ ใส่ได้ ไม่ fix ข้างนะ เป็นประดับใส่ได้ 2 ข้างเลย เลเวลที่ต้องการ 70 นะครับ ใส่ได้หลายอาชีพเหมือนกันนะ ลองสังเกตว่าใส่ Merchant ก็ได้นะครับ แล้วก็ Thief Class ก็ได้นะครับ เมื่อตีบวก 5 นะครับ เพิ่มความแรง Holy Cross อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ใส่ Holy Cross แน่นอนนะครับ แล้วก็บวก 7 ได้ attack เพิ่มนะครับ ส่วนบวก 9 เพิ่ม Holy Cross ไปอีก 20 รวมเป็น 35% นะ แล้วก็มี combo ด้วยนะครับ เมื่อใส่กับหอกเซฟารัสนะครับ เป็นหอกลมอ่ะนะ เวลาใช้ skill Holy Cross จะมีโอกาส Lightning Bolt หรอ Lightning Bolt นี่เป็นเวทมนต์นะครับ ค่อนข้างขัดแย้งกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าคนที่เล่นสาย Holy Cross เนี่ยส่วนมากจะเป็นกายภาพนะครับ มีแบบว่าติดโบ Lightning Bolt มาด้วยนะ ส่วนถ้า combo กับ Seal Knight Windstorm นะครับ Stormy Knight นะ Stormy Knight Seal Card นะครับ จะเพิ่ม damage ต่อศัตรูธาตุลมและธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ใส่กับเวทเพศ One Hand Sword นะครับ ได้ max เลือด 10% ลด delay 8%นะครับ อันนี้ต้องไปประยุกต์ใช้ทีนึง แต่หลักๆผมมองว่าน่าจะเป็นประดับ Holy Cross นั่นแหละ คนใช้ก็จะบวกสัก 5 อย่างต่ำนะครับ บวก 7 ก็ หรูขึ้นมานิดนึงนะครับ บวก 9 คือหรูมากนะครับ เรียกว่าสายสุดนะสำหรับสาย Holy Cross นะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะใส่ข้างเดียวนะ แล้วก็เปลี่ยนหอกกันใหม่ นะครับ หลายคนก็ใช้เป็น หอก Trident นะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นหอกเซเฟรัสแทนนะ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะว่ามัน Holy Cross เนี่ยอันนี้มีรูปให้ดูด้วยนะครับ Holy Cross แล้วทำไมมันต้อง Lightning Bolt ด้วยนะ ให้มันสนุกขึ้นเนาะ นะครับ อาจจะต้องอัพอินหรือเปล่านะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนแน่นอนนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งคิดว่าน่าใส่เป็นประดับ Palace Ring นะครับ คู่กับเซฟรัสนะ ต่อไปเป็นดาบนะครับนะ เป็นดาบ ถ้าพูดตรงๆก็คล้ายๆกับอาวุธ Ancient นะครับ ของเซิร์ฟคลาส3นะ ชื่อเหมือนกันเลยครับ Light Blade นะครับ แต่เป็นสาย Glory Domini กับ Grand Cross นะครับ มาแล้วนะ ใครที่อยากเล่นสายนี้นะครับ เป็นดาบสุดแน่นอนนะครับ ดาบที่ได้ damage Glory กับ Grand Cross ใส่ได้ตอนเลเวล70 นะครับ เฉพาะอาชีพ Paladin เท่านั้นนะ แล้วก็รองเท้าน้ำนะครับ รองเท้าน้ำนี่ช่วงนี้คนเล่นกันแบบฉ่ำๆเลยนะครับ combo กับลาไคม่า อันนี้ก็มีอยู่ในไข่ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีหมวกเดิมนะครับ หมวกเดิมก็คือหมวกสำหรับใส่ Holy Cross นะครับ combo กับแหวนนะครับ เพิ่ม damage skill Holy Cross 50%นะครับ ก็หลายคนเอาไปลงดันกันเนี่ยหมวกใบนี้นะครับ บวก 7 แล้วก็ combo กับแหวน ซึ่งแหวนก็มีอยู่ในไข่ด้วยนะครับ แล้วก็แหวนตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปเล่น Shield Chain ได้ด้วยนะครับ ก็ คิดว่าคนน่าจะเล่น Holy Cross เป็นหลักจะมีหมวกนะครับ เป็นบิลิเทลลี่ แล้วก็มีแหวนเป็นพาเลสนะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นเซเฟรัสนะ ก็กลายเป็นว่า ใส่ประดับ 2 ข้างเป็นของแค้นหมดเลยนะครับ ส่วนมัฟเนี่ย จริงๆก็ ถ้าใครบวก 12 ได้นี่คือแบบเถื่อนจัดเลยนะ เพราะว่าเพิ่ม damage skill Holy Cross อีกทุกๆ2 base level ถ้าเลเวล 99 นะครับ ก็จะเพิ่ม 49% นะ แล้วเพิ่มตีใกล้อีกตอนบวก 11 ด้วยนะครับ เรียกว่าสายสุดแล้วกันนะ ใครที่ใส่มัฟแดงนะครับ เรียกว่าของเริ่มจะครบทุกส่วนแล้วนะสำหรับคนที่เล่น Holy Cross นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น combo Holy Cross ด้วยใส่เสื้อกับรองเท้านะครับ ส่วน Shadow ได้ damage เพิ่มขึ้น Holy Cross 20% นะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะ ช่วงแรกแพงอยู่ตอนนี้ก็น่าจะราคาลงแล้วนะครับ ไข่มา หลายใบนะครับ แล้วก็เป็นประดับ Swordsman นะครับ หลายคนตามหาอยู่ ก็มาในไข่ใบนี้ด้วยนะครับ เรียกว่าไข่ใบนี้ครบเครื่องนะ แล้วก็มี อ้าว แป๊บนึงนะครับ มีการันตีด้วยนะครับ โทษทีนะครับ อันนี้มีการันตีด้วยนะ ใครที่เปิดไข่นะครับ อยากได้ เป็นแหวนนะครับ not for sale นะครับ ก็มีการันตีด้วย แล้วก็ การันตีของเซิร์ฟนี้นะครับ ทุกๆ100นะครับ100ไข่นะ คุณสามารถหมุนนะครับ 1 2 3 4 5 คุณสามารถหมุนได้ 5 อันนะครับ ก่อนที่จะไปการันตี 500นะครับ ก็ถือว่าดีนะ ใครที่แบบว่าโชคดีอาจจะเปิด100เดียวแล้วหมุนได้ Sephiroth Ring เลยก็จบๆไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ดวงไม่ดีก็ต้องหมุนให้ครบนะครับ 500 ไข่นะครับ แต่เชื่อว่าหลายคนอยากได้แหวนตัวนี้นะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างดี เพิ่ม damage ตรงสายเลยนะครับ ส่วน muff แดงเนี่ยผมว่า ก็ แล้วแต่คนนะเพราะว่าบางคนไม่สุดมากก็อาจจะไปใช้ muff อย่างอื่นได้ แต่ก็ถือว่าแรงนะ ให้ attack บวก 7% ให้ speed 10% นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็แนะนำประมาณนี้สำหรับ ไข่ใบนี้นะครับ ก็มีเวลาอยู่ 2 อาทิตย์ ก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยแล้วกันนะสำหรับสาย Holy Cross นะครับ ซึ่งผมเห็นหลายคนเล่นนะ สายฟาร์มเนี่ยชอบเล่นสาย Holy Cross กันเยอะนะครับ ก็มีประดับเพิ่ม damage แล้วนะครับ ก็น่าจะแรงจัดๆเลยช่วงนี้นะ วันนี้ก็ไปลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันด้วยแล้วกันเนาะ